เรื่องนี้เป็นเรื่องของป้าแดง ป้าแดงเป็นพนักงานในโรงงานแห่งหนึ่ง ทางภาคตะวันออก ป้าแดงทำงานมาเกือบจะสิบปี อยู่มาวันหนึ่งก็ไม่คิดไม่ฝัน ป้าแดงจะต้องมาตกงาน เพราะบริษัทขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ต้องปลดพนักงานบางส่วนออก และหนึ่งในนั้นก็มีป้าแดงด้วยที่ถูกปลดออก หลังจากที่ถูกปลดออกแล้ว ภาระหนี้สินต่างๆ ก็ยังต้องจ่าย แต่ป้าแดงยังไม่มีรายรับเข้ามา จึงทำให้ป้าแดงต้องตัดสินใจกู้เงินนอกระบบ เพื่อมาจุนเจือช่วงที่ป้าแดงตกงาน ซึ่งหนี้นอกระบบนั้นก็เป็นที่รู้จักกันดีว่า ดอกเบี้ยแพงมากๆ ช่วงแรกๆที่ป้าแดงกู้เงินมา ป้าแดงก็ยังพอหมุนได้ และยังพอมีเงินเอาไปจ่ายดอกเบี้ยนอกระบบ และเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาหลายเดือน เมื่อไม่มีรายได้เข้ามา จึงทำให้ป้าแดงชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินไม่มีที่จะจ่ายค่าดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้ ทุกๆสิ้นเดือนจะมีเจ้าหนี้มาตามทวงเงินกับป้าแดง และวันนี้ก็มาถึง ผมมาทวงหนี้ครับ ไอ้หนุ่ม เดือนนี้ป้าขอเลื่อนอีกสักอาทิตย์ได้ไหม ป้ายังไม่มีเงินเลย โถป้า นายให้ผมมาทวงเงินกับป้า ผมก็ต้องทวงให้ได้ ไม่งั้นนายเอาผมตายแน่ๆ ป้าขอเถอะนะ ช่วยป้าหน่อย เงินจะซื้อข้าวยังไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะไปถามนายก่อนว่าจะทำยังไงกับป้า แล้วผมจะมาใหม่ หลังจากวันนั้นผ่านไป นายครับ มีลูกหนี้อยู่รายหนึ่ง ไม่ยอมจ่ายหนี้ครับ เขาบอกว่าขอเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ นายจะให้ผมทำยังไงกับลูกหนี้คนนี้ครับ งั้นก็รออีกหนึ่งอาทิตย์ แล้วค่อยไปทวงอีก หากคราวนี้ไม่จ่ายก็สั่งสอนมันไปเลยนะ แต่ไม่ต้องให้ถึงตายล่ะ ได้ครับนาย หลายวันต่อมา พรุ่งนี้ก็จะครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว ทำยังไงดี เงินก็ไม่มีจ่ายหนี้ให้กับเขา เช้าวันรุ่งขึ้น คนทวงหนี้ก็มาถึงหน้าบ้าน ผมมาทวงหนี้ครับ ป้ายังไม่มีเงินเลยลูก ในขณะนั้นป้าแดงไม่มีเงินจ่ายหนี้ และได้วิงวอนขอร้องให้เลื่อนวันจ่ายหนี้ไปอีก แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะนายใหญ่ได้สั่งกับคนทวงหนี้ไว้ว่า หากเก็บเงินไม่ได้ก็ให้สั่งสอนมันไปเลย ขณะนั้นคนที่มาทวงหนี้ก็ได้สั่งสอนป้าแดง ด้วยการชกไปที่หน้าหลายครั้ง ทำให้ป้าแดงล้มลงไปที่พื้น คนทวงหนี้ก็กระทืบซ้ำ และพูดกับป้าแดงอีกว่า หากอีกเจ็ดวัน ผมยังเก็บเงินกับป้าไม่ได้ ป้าจะโดนหนักกว่านี้อีกนะ หลังจากวันนั้นผ่านไปทำให้ป้าแดงหวาดกลัว และจะต้องหาเงินมาจ่ายให้ได้ ในเวลานี้การที่จะหางานทำก็ค่อนข้างจะหาได้ยาก เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี จึงไม่มีที่ไหนเปิดรับสมัครงาน ป้าแดงจึงตัดสินใจที่จะเป็นขโมย และในวันนั้นเอง ป้าแดงก็ได้เข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง ป้าแดงคิดว่า บ้านหลังนี้ใหญ่โต คงจะมีทรัพย์สินอยู่ไม่น้อย จึงตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้าน ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด ลูกกระสุนปริศนานั้นได้เจาะเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายของป้าแดง ขณะนั้นป้าแดงตกใจจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น และวิ่งเข้าไปซ่อนตัวในป่า ลูกกระสุนที่เจาะหน้าอกข้างซ้ายนั้น ซึ่งอยู่ข้างเดียวกับหัวใจ จึงทำให้ป้าแดงอาการสาหัส และก็สิ้นใจไปในที่สุด หลังจากผ่านมาหลายวัน คนทวงหนี้ก็มาทวงหนี้กับป้าแดงอีก ผมมาทวงหนี้ มีใครอยู่ข้างในไหม ทำไมวันนี้บ้านดูเงียบจัง หรือป้าแดงแกจะหนีหนี้วะ งั้นรีบเข้าไปดูในบ้านกัน ในขณะที่คนทวงหนี้กำลังจะเข้าไปในบ้าน จู่ๆก็มีเสียงดังออกมาจากในบ้าน ไม่ต้องเข้ามาหรอก ป้ามาแล้วจ้า นี่เงินค่าหนี้ ดีมากจ้ะป้า ครั้งหน้าก็จ่ายหนี้ให้มันตรงอีกนะ ผมจะได้ไม่ทำร้ายร่างกายป้าอีก ในขณะนั้น คนที่มาทวงหนี้กับป้าแดง เมื่อได้รับเงินจากป้าแดงแล้ว ก็รีบนำเงินที่ได้ไปให้เจ้านาย หลังจากที่ไปถึงบ้านเจ้านาย คนทวงหนี้ก็รีบนำเงินไปให้เจ้านายของพวกเขา ขณะที่นำเงินออกมา ปรากฏว่าเงินที่ได้มาจากป้าแดงนั้น ก็ได้กลายเป็นกระดาษไปแล้ว ทำไมมันกลายเป็นกระดาษไปได้วะ หรือป้าแดงแกอยากลองดีใช่ไหม พวกเองไปจัดการมัน สั่งสอนให้มันแรงขึ้นไปอีก เอาให้มันหยอดน้ำข้าวต้มเลยนะ ได้ครับนาย หลังจากที่คนทวงหนี้ไปถึงที่หน้าบ้านป้าแดง ทั้งสองคนก็ยืนตะโกนเรียกป้าแดงให้ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้นะป้าแดง ถ้าไม่ออกมาพวกข้าจะเข้าไปแล้วนะ ในขณะที่คนทวงหนี้กำลังจะบุกเข้าไปในบ้าน ทันใดนั้นชาวบ้านที่เดินผ่านมาก็บอกกับคนทวงหนี้ว่า เจ้าของบ้านหลังนี้ได้เสียชีวิตไปเมื่อสามวันก่อน ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำศพไปชันสูตรอยู่ อะไรนะ พวกเราโดนผีป้าแดงหลอกกันหรือ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครมาทวงหนี้กับป้าแดงอีก เพราะป้าแดงกลายเป็นผีไปแล้ว หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ